สวัสดีกันอีกครั้งค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เราก็มาพบกันอีกนะคะ วันนี้ ไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ คลิปที่สองนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ช่วงนี้วรดาก็มีผ้าคลุมไหล่ช่วงงานเกษียณช่วงงาน แต่งนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมารับมาชมนะคะ ท่านอยากได้เยอะๆมีสินค้าให้ท่านแน่นอนนะคะ ขอให้ท่านทักมานะคะ วันนี้วรดาก็ส่งให้คุณแม่ที่อยู่ขอนแก่นไปสามสิบกว่าชิ้นนะคะผ้าคลุมไหล่ท่านเอาไปงานเกษียณเนาะเมื่อวันก่อนก็ส่งให้ชลบุรีไปงานแต่งนะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนวรดาเนาะมาเลยนะคะ มาเลยสินค้าวรดาพร้อมส่งสวยทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ไม่มีผ้าตกค้าง ไม่มีผ้าตกหล่น ไม่มีค่าของตกเก็บในหน้าร้านนะคะวรดามีสินค้าให้ท่านดีๆตลอดนะคะ ในคลิปนี้วรดาจะยกผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมอีกนะคะ แต่ไม่ใช่ผืนเดิม ท่านดูดีๆนะคะ เพราะผ้าของวรดาสวยทุกผืนงามมากมาเมื่อเช้านี้นะคะ เพราะว่าวรดาจัดให้คุณแม่ท่านไปแล้วสามสิบกว่าผืนวรดาก็ยังมีเหลืออีกนะคะ เพราะสินค้าของเรามีตลอดนะคะ แต่ท่านต้องบอกก่อนนะคะ ว่าออเดอร์ท่านเท่าไหร่ แล้วก็ชัดเจนโอนเงินก่อนเท่านั้นวรดาจะจัดของส่งให้ด่วนจีไปรษณีย์จาเลยนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านไม่เสียเวลาได้ดูสินค้าดีๆงามๆวรดาก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ในราคามิตรภาพเพียงผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจากราคาเก้าเก้าเก้านะคะ ผ้าขาวสีตะกอของแท้สกลนครเราโดยตรงนะคะ ไม่ใช่ผ้าแต้มไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ย้ำไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายถึงสตาร์ทผืนแรกตัวนี้เพิ่งมานะคะ สวยงามมากเป็นลายนะคะ เห็นไหมคะ ลายดอกพิกุลสวยยาวใหญ่นะคะ พิเศษเลยสวยยาวใหญ่วรดาก็ให้ท่านไปเลยนะคะ ให้ท่านไปเลยห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ จากราคาเก้าเก้าเก้าแล้วแบ่งปันท่านไปห้าร้อยห้าสิบบาท สวยยาวใหญ่การันตีได้เลย สินค้าของวรดาใหม่ทุกผืนไม่มีตกค้างนะคะแล้วแบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษอันนี้ดูลายเลยนะคะ แต่ละลายไม่ซ้ำกันค่ะ เพราะสินค้าของวรดามาเรื่อยค่ะ สินค้าของเรา อันนี้ก็เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ค่ะนะคะ เพราะว่านี่ค่ะเห็นไหม ดูลายพี่กุลนะคะ สวยงามแท้แน่นอน แล้วก็แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะนี่ค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท สวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผืนที่สองนี้ก็สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ ท่านดูน้ำดูเนื้อดูลายดูเชิงนะคะ สวยแท้แน่นอนท่านดูก่อนนะคะว่าสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ท่านดูเลยยาวมากเลยนะคะนี่ยาวสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยยาวยาวมากเลยนะคะแล้วก็ให้ท่านแบ่งปันไปเลยนะคะ ราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้าของเรางามมาก เราแบ่งปันให้ท่านไปนะคะพิเศษนะคะ ผ้าคามสีตะกอยกช่อยกดอกนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นถูกๆนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเราแบ่งปันให้ท่านในราคามิตรภาพเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งรอบละห้าสิบบาทแต่ห้าผืนลงมานะคะ ถ้าเกินนั้นบวกผืนละยี่สิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้เราก็พิเศษไปอยู่แล้วนะคะ พิเศษนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ สวยค่ะ ท่านดูลายดูเชิงเลยนะคะ สวยจริงๆผืนที่สามสวยแท้แน่นอนนะคะ ท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกอันงามมาก ท่านดูลายนะคะ ดูลายวรดาจะยกให้ท่านเห็นเต็มๆเห็นไหมคะ ดูลายดูเชิงผ้าของวรดาแต่ละผืนงามมากนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาเต็มเก้าเก้าเก้านะคะ เราให้ท่านห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเราโดยตรงเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีแบ่งปันให้ท่านทุกๆคนนะคะ สินค้าของเราโอเคมาตรฐานนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นวรดาให้พิเศษพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยที่สุดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือ number สามผ่านไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเราโดยตรงเลยนะคะ สวยนะคะ สวยแท้ๆนะคะ พื้นที่สี่เนี่ยค่ะ มีผืนเดียววันนี้ลายนกยุงนะคะ จริงๆลายนกยุงนี่ไม่ได้นะคะ ราคานี้แต่เราก็มาแบ่งปันท่านค่ะเขากันไปนะคะ ลายนกยุงจะเป็นแบบนี้นะคะท่านดูนกยุงนะคะ นกยุงงามแท้แน่นอนนะคะ ลายนี้นกยุงนะคะนั่นนกยุงจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ สวยค่ะ นกยุงงามมากนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะห้าร้อยห้าสิบจริงๆ นกยุงนี่ต้องขายเก้าเก้าเก้าไม่ลดนะคะ เราก็มาแบ่งปันท่านห้าร้อยห้าสิบมีผืนเดียวนะคะ ท่านใดสนใจ รับไปเลยนะคะ สีน้ำทะเลมีผืนเดียวนะคะ อันนี้เรียกว่าสีครามน้ำทะเลนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวสีครามน้ำทะเลนะคะ ท่านแบ่งปันไปได้นะคะ ท่านมารับไปเลย สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ท่านใดได้ใส่ผ้าของเราของคนไทยล้วนๆนี่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะสวยใหญ่ยาวนะคะวรดาก็จัดให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ พิเศษสุดๆสุดๆสุดๆไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะเป็น number ห้านะคะ ตัวนี้ลายนี้ก็สวยนะคะวรดาก็จะมาแบ่งปันขั้นไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าพื้นไหนลายไหนมาใหม่ๆวรดาก็มายกให้ท่านอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ดูลายดูเชิงท่านดูเลยนะคะ เห็นไหมคะลายแต่ละลายสวยงามแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันท่านราคาพิเศษนะคะผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบรับรีบทักเลยนะคะ สินค้างาม สินค้าไม่มีตำหนิ สินค้าคัดเกรดมาแล้วนะคะ เพราะวรดาเอาสินค้าที่คัดเกรดมาทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ แบ่งปันกันเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รีบรีบรีบมานะคะ เราให้พิเศษท่านจากราคาเก้าเก้าเก้าเราให้เพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ แบ่งปันกันพิเศษราคามิตรภาพนะคะ สวยสุดๆสวยสุดๆสวยจริงๆนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ แบ่งปันขั้นไปเลย ราคามาตรฐานราคาพิเศษถูกนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็น number หกนะคะ number หกนี่เป็นสีครามเข้มนะคะ เรียกว่าเป็นขอบครามเข้มนะคะ ขอบครามเข้มนี่ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะนี่เห็นไหมคะ ยาวยาวจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูเลยนะคะ อันนี้ทบครึ่งเลยนะคะนี่สวยยาวยาวมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะผ้าของเรายาวจริงๆ ท่านดูเลยนะคะ ผ้าของเรายาวมากนะคะนี่ค่ะทบครึ่งเลยนะคะนี่วรดาให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะผ้าสวยแท้แน่นอนการันตีได้เลยสินค้าของเราโอเค สินค้าของเราแบ่งปันท่านได้ในราคาจับต้องได้นะคะเห็นไหมคะนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชม หรือท่านกลัวว่าแบบว่าไม่ของไม่ตรงปกก็ซื้อชิ้นเดียวไปก่อนแต่รับรองของวรดาตรงปกทุกชิ้นทุกอัน อันนี้ number หกนะคะแม่จ๋า number หกนะคะ สวยสุดๆ สวยจริงๆ ผ้าคามสีตะโกแท้แน่นอนสีเข้มนะคะห้าร้อยห้าสิบราคามิตรภาพเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเราเอาไปแล้วไม่อับอายขายหน้านะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะวรดาขายด้วยความซื่อสัตย์ได้จริงใจเลยนะคะ สินค้าโอเคทุกผืนนะคะ ผืนนี้นะคะ เคยมีมานะคะวรดาก็ขายไปนะคะ อันไหนที่มายังสวยวรดาก็ต้องสั่ง <coughs> เอามาอีกเนาะไม่ใช่เราจะขายหมดแล้วหมดเลยนะคะ ในตอนนี้แต่ต่อไปเราก็ค่อยว่ากันนะเห็นไหมคะสวยผ้าใหญ่ยาวอันนี้ลายงามนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูกว้างใหญ่แท้แน่นอนนะคะ ความกว้างของเขาก็มาตรฐานนะคะแปดสิบคูณสองเมตร แต่ผ้านี้สองเมตรกว่าทุกผืนอยู่แล้วนะคะสองเมตรกว่าทุกผืนอยู่แล้วนะคะ ผ้าสองเมตรกว่าทุกผืนนะคะ ขอให้ท่านเข้ามารับได้เลยนะคะ number เจ็ดเมื่อท่านไปงานแต่งงานลูกหลานนะคะ รับได้ค่ะ ท่านจะมีกล่องด้วยนะคะ ท่านจะซื้อกล่องกล่องละสามสิบห้า สามกล่องร้อยนะคะ กล่องใหญ่นะคะ ใส่ผ้าคลุมไหล่นะคะ กล่องสามสิบห้า สามกล่องร้อยนะคะ กล่องเล็กเป็นผ้าพันคอนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ขอให้ท่านดูขอให้ท่านชม ขอให้ท่านได้สินค้างามๆนะคะ ท่านเข้ามาซื้อมารับกับวรดาก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ดูลายของเขางามมากเลยนะคะ และมาอีกนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง บางรอบก็มีบางรอบก็ไม่มีนะคะ ม่วงอันนี้เป็นม่วงเข้มก็สวยนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะเราจะยกให้ท่านดูเต็มผืนเลยนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ เต็มผืนสวยค่ะ ขอให้ท่านดูท่านชมงามทุกผืนนะคะ อันนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ ท่านดูสินค้าวรดาได้เลยนะคะ สินค้าโอเคนะคะ ทุกผืนทุกชิ้นสินค้าของเรามาตรฐานงามมากนะคะ ขอให้ท่านมาดูมาชมแบ่งปันลูกหลานไปนะคะ โอเคไหม ซื้อของคนไทยได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ number แปดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านเข้าดูมาชมนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันมีให้ท่านแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number แปด ห้าร้อยห้าสิบบาท จากราคาเก้าเก้าเก้านะคะ พิเศษไปเลยนะคะ ลายของเขาขอบของเขาแต่ละอันวรดาคัดสรรมาแล้วนะคะนี่ค่ะสวยไปตัดเป็นเป็นกระโปรงเอหรืออะไรอย่างนี้ก็น่ารักนะคะนี่ค่ะตัดแบบนี้เห็นไหมคะเก๋สวยค่ะใส่สบายงามมากน่ารักเก๋ๆเลยนะคะ พื้นที่เท่าไหร่พื้นที่เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะพื้นที่เก้านะคะสวยเหมือนกันพื้นที่เก้านะคะท่านดูลายดูเชิงของเขาสวยงามเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนงามกว้างอันนี้ลายจตุคามใหญ่ท่านดูเลยนะคะสวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีทุกผืนทุกเบอร์ทุกชิ้นนะคะขอให้ท่านเข้ามารับขอให้ท่านมาซื้อนะคะไปแบ่งปันให้ลูกให้หลานหรือลูกหลานซื้อให้คุณยายนะคะให้ญาติผู้ใหญ่ได้ทุกคนงานแต่งหรืองานเกษียณได้แท้แน่นอนเลยนะคะท่านต้องการผืนใหญ่ผืนเล็กเรามีนะคะอันนี้ number เก้านะคะจัดโปรช่วงนี้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะด่วนบคสมาเลยนะคะเราให้พิเศษเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทจากราคาเก้าเก้าเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบ่งปันท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค สวยเต้สวยว่าสวยเต้สวยว่านะคะ มาอีกแล้วนะคะตัวนี้นะคะอันนี้เป็น number สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สิบอันนี้เราก็มาแบ่งปันจัดโปรให้นะคะ แบ่งปันจัดโปรเป็น คามเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เป็น ขอบริมเป็น เรียกว่าอะไรนะ นี่ค่ะสวยเห็นไหมคะผ้าหนาเนื้อดีนะคะขอบริมของเขาเรียกว่าสี โอรสนะคะนี่งามปกติตัวนี้ขายไม่ได้นะคะห้าร้อยห้าสิบขายต้องขายห้า ห้าร้อยเก้าสิบวรดาก็จะได้กำไรอยู่สี่สิบแต่อันนี้เราแบ่งปันท่านไปนะคะอันไหนที่แบ่งปันกันได้ก็ พิเศษไปเลยนะคะเราก็ยกให้ท่านค่ะเขากันไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนกี้ไปรษณีย์จ๋านะคะผ้าของเราสวยแท้แน่นอนแล้วก็ให้ท่านไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบท่านซื้อคลิปไหนฟังราคาคลิปนั้นนะคะ number สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะฟังราคานั้นไปเลยนะคะฟังไปเลยเพราะราคาของเราแต่ละผืนไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคลิปไม่เหมือนกันนะคะเราแบ่งปันบางทีเราลดลงมาเราก็ไม่ได้กำไรแต่เราก็ไม่ขาดทุนเราขอแบ่งปันท่านนะคะขอให้ท่านเข้ามารับขอให้ท่านเข้ามาซื้อนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะเดี๋ยววรดาจะเอาผ้าพันคอกึ่งกุ้มไหลมาให้ท่านอีกมีอยู่สองผืนนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายคลิปให้ท่านเลยนะคะเดี๋ยวจะยกให้ท่านนะคะนี่งามมากนะคะ วรดาจะมาแบ่งปันท่านปิดคลิปให้นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นผ้าหน้าห้าสิบนะคะพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะอันนี้เรียกพันคอกึ่งคุมไหล่ผ้ารุ่นนี้ปกติขายผืนหนึ่งสี่ร้อยสามสิบบาทนะคะต้นทุนมาสี่ร้อยแต่วรดาอยากขายให้หมดนะคะเพราะสินค้ายังทอไม่ได้นะคะยาวมากเลยนะคะเนี่ยยาววรดาขายแบ่งปันท่านนะคะตอนนี้ผืนนี้สามร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะสามร้อยห้าสิบนะคะแบ่งปันท่านเลยสวยยาวแท้แน่นอนพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะมีอยู่สองผืนสองลายเท่านั้นสินค้าเราทอยังมาไม่ได้นะคะเราให้ท่านนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ number สิบเอ็ดท่านใดสนใจรับเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยในในรอบนี้นะคะแต่ตัวนี้ยอมรับเลยสินค้าจะยากค่ะเพราะว่าฟืมไม่ค่อยมีแม่กี่ทอจะหักทิ้งทิ้งไปแล้วท่านจะส่วนมากก็มาทำหน้ากว้างแปดสิบเนาะแต่อันนี้หน้ากว้างห้าสิบก็ลดหลั่นลงมาก็นิดหน่อยนะคะแต่วรดาให้ไปเลยสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสองผืนเท่านี้นะจ๊ะ number สิบเอ็ดและสิบสองนะคะคุณแม่จ๊ะท่านใดอยากไปฝากไปต้อนโอเคนะคะ อันนี้ก็มาอีกผืนนี้นะคะเพราะว่ามีอยู่สองผืนวรดาก็อยากขายให้หมดวรดาเป็นคนที่ไม่เก็บของไว้นานนะคะวรดาจะไม่โกงราคาไม่ตึงราคาขายได้ขายไปเลยนะคะเห็นไหมคะสวยนะคะหน้ากว้างห้าสิบนะคะแบ่งปันท่านไปเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยที่สุดนะคะนี่ สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากับได้ฟรีเลยนะคะพิเศษนะคะเท่ากับได้ฟรีเลยนะคะสามร้อยห้าสิบ number สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจสินค้าอะไรงามๆท่านอยากได้ท่านก็โทรมาท่านอยากถามท่านก็ทักมานะคะวรดายินดีตอบแต่ช่วงบ่ายถ้าตอบช้าหน่อยก็ขออภัยเพราะร้านเปิดหกโมงถึงเที่ยงนะคะเที่ยงมาแล้วก็กลับบ้านบางทีเราก็ไปทำวิดีโอหรือว่าไปธุระนะคะก็ไม่ได้ยินเสียงหรือบางครั้งก็นอนพักผ่อนนิดหน่อยนะคะเพราะวรดาทำงานคนเดียวขายคนเดียวจัดคนเดียวอัดวิดีโอคนเดียวเพราะว่าลูกเต้าก็ไปทำงานเนาะบางครั้งก็ไม่ได้ยินเสียงบางครั้งก็ปิดเสียงนอนก็ไม่ได้ยินนะคะแต่วรดายินดีจะตอบรับท่านอยู่แล้วขอให้ท่านทักทายทิ้งไว้เลยนะคะ โอเคนะคะสวยแท้ๆแน่นอนเลยนะคะแบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะผู้คนติดตามของวรดาตอนนี้มี ห้าพัน กว่าแล้วนะคะวรดาก็ผ่านผ่านเกณฑ์ผ่านพ้นทุกอย่างแล้วนะคะแต่วรดาก็ไม่ได้โฟกัสในในยอดตอบรับของของอ่า YouTube หรอกนะคะแต่โฟกัสในที่ว่าเราเรามาทำมาค้าขายก็ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนวรดานะคะที่ท่านอุดหนุนและสนับสนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ยังอยู่กับวรดาหลายๆท่านนะคะทุกๆท่านก็มีน้ำใจกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาให้คำแนะนำและพูดคุยกันแบบญาติมิตรสหายญาติผู้ใหญ่นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ท่านดูแลสุขภาพนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย